เพราะว่าชอบในวิชาชีพสาธารณสุขชุมชนอยู่แล้วค่ะ อีกทางนะคะยังมีคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนสายวิชาชีพนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋านะคะ นางสาวการชนิดรอดริน เรียนหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน ชั้นปีที่ สาม จากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังค่ะ การที่ได้เห็นคุณพ่อนะคะทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การที่คุณพ่อนะคะได้ลงไปช่วยเหลือชุมชน ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน ดูแลคุณย่าคุณยายนะคะ ควบคุมการรับประทานอาหาร การรับประทานยา แล้วก็การออกกำลังกายทำให้คุณย่าคุณยายมีการควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นค่ะ อีกทางนะคะหนูก็ยังได้ไปช่วยคุณพ่อนะคะ ลงชุมชนในการทำลายเหล็กลูกน้ำยุงลายค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันสนุกค่ะ จากเมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่กินเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อ้วนกินพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเยอะใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นกินคาร์โบไฮเดรตให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ก็จากที่มีการชวนกันกินหมูกระทะชาบูเดือนละครั้ง จากนี้ก็เปลี่ยนเป็น สองถึงสาม เดือนครั้งค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการลดการรับประทานอาหารค่ะ อยากจะส่งมอบองค์ความรู้นะคะให้กับประชาชน ถ้ามีโอกาสที่ได้ไปทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปให้คำแนะนำกับประชาชนเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร การดูแลตัวเอง การออกกำลังกาย เพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ที่นี่นะคะมีอาจารย์ที่ใจดี น่ารัก แล้วก็มีเพื่อนที่คอยสนับสนุนกันค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ มาเรียนที่สถาบันพระบรมราชชนก มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ